รีวิว AirPods Max นะครับ ตัวนี้เป็น AirPods Max ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ ก็จริงๆอ่ะ ถ้าเป็น AirPods Max ยู เอส บี ซี อ่ะ มันเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับ ยุคที่ Apple เปลี่ยนทุกอย่างเป็น ยู เอส บี ซี น่าจะมาพร้อมๆตอน iPhone สิบห้า นั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าข้างในอ่ะเหมือนเดิมทุกอย่าง driver ตัวเดิม ชิปยังเป็น เอช วัน อยู่เลย ในขณะที่แบบตัวอื่นเขาเป็นชิป เอช ทู กันหมดแล้ว เชื่อมต่อกันเร็วปี๊ดปาร์ดแล้ว อีตัวนี้ยังเป็น เอช วัน อยู่นะครับ แต่ว่าการที่เป็น AirPods Max ยู เอส บี ซี อ่ะ มันก็มีข้อดีเหมือนกัน นอกจากพอร์ตที่เป็น Type C เนี่ย โอ้ แน่นอนนะครับ มันหาอะไรชาร์จง่าย แต่ก่อนใน AirPods Max ตัวแรกเลยนะครับ ที่เปิดตัวมาตอนนู้นหลายปีที่แล้วเนี่ย พอร์ตมันเป็น Lightning นะครับ เวลาที่แบบจะต้องชาร์จไฟอ่ะ มันจะต้องพกสาย Lightning ไปไหนมาไหนด้วย บางทีเดี๋ยวนี้ไม่สะดวกแล้ว เพราะว่า iPhone ก็เป็น Type C แล้ว iPad ก็เป็น Type C แล้ว AirPods Max ก็เลยอัปเกรดเป็น Type C ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่เรื่องของดีไซน์ก่อน ดีไซน์มันก็เหมือนเดิมแหละ สีก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก้านก็จะเป็นแบบ เป็น เป็นโลหะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ เมื่อเทียบกับตัวหูฟังที่เป็น ที่เป็นพวก headphone ในไซส์แบบไซส์ headphone แบบเนี้ย ยิ่งถ้าเทียบกับพวก Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark หก โอ้ตัวนี้หนักกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าการสวมใส่ผมรู้สึกว่าตัวนี้สำหรับผมใส่สบายกว่า เพราะว่า pad ตัวนี้เป็นผ้ามันไม่ค่อยร้อน แล้วก็ตัว headband ข้างบนเนี่ยมันระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ว่าน้ำหนักอะเยอะจริง ใส่ก็โอเคอยู่ แล้วก็ในเรื่องของตัวเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เสียงก็จะทุกย่านอ่ะก็จะก็จะ boost ขึ้นมานะครับ จากตัว AirPods Pro แหละ เรื่องของเสียงเบสมวลเบสมันจะลูกใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดูหนังของตัวนี้ค่อนข้างเด่น เพราะว่ามันรองรับตัว Spatial Audio นะครับ รองรับตัว Dolby Atmos ด้วย เวลาดูหนังมันจะได้อรรถรสมากๆเลย มันจะเหมือนการจำลองเสียงค่อนข้างดีนะครับ ใช้ดูหนังโอเค ใช้ดูคอนเสิร์ตก็โอเค ฟังเพลงผมว่าก็ได้อยู่นะครับสำหรับตัว AirPods Max แล้วก็เรื่องของตัวราคาเองนะครับ AirPods Max เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ในแพลตฟอร์มราคาลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้ามีโค้ดจริงๆก็จะประมาณเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถามว่าณวันนี้ซื้อมาโอเคไหมก็ถ้าใครอยากได้ headphone แล้วก็เป็นสาย Apple อยู่แล้ว ตัวนี้ก็น่าสนใจกลายเป็นหนึ่งอย่างที่มันเพิ่มเติมมาคือการรองรับ Lossless Audio นะครับ มันจะทำงานผ่านสาย Type C อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไปซื้อสายสาย Beats มาเนาะ ก็จะดูแบบเข้ากันเข้ากันนะครับ สีเป็นโทนเดียวกัน แล้วก็เสียบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบ Type C เข้า iPhone เลยนะครับ แบบนี้ ทีเนี้ยเวลาที่เราใช้งานตัว AirPods เนี่ยนะครับ มันจะเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี และมันจะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี แล้วชาร์จไฟเข้าไปด้วย แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ด้วยนะครับ เวลาที่ฟังเนี่ยเพลงที่เป็นพวก lossless ต่างๆ พวกนี้ก็จะวิ่งเต็มความละเอียดมากขึ้นนะครับ มวลเสียงพวกนี้ก็จะแน่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว AirPods Max ยู เอส บี ซี ครับ